ชิ้นขาวไก่ป่า ต้มไก่ใส่ใบมะขาม อยู่ป่าสุดยอดแล้วอาหารกัน โอ้เพิ่นเสิร์ฟโหชิเคยนะ โคตรเลย เอากลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน สบายดีตอนค่ำๆนะเอามื้อนี้ เดินทางเข้าป่าทุกคนมาหาสวนเบิ่งหมูอันที่เฮายิงเจ็บนะทุกคนเลยว่ามันสิไปทางเลยนะ เฮายังบ่ปะที่จริงก็มื้อนั้นก็ เฮา นำเมยนำนะทุกคนเลย ซัดเจอตั้งแต่ หัวแรงมื้อนั้นที่เฮาซัดเจอแล้วก็ พอดีนำฮอดสิบเอ็ดโมงกลางคืนหรือว่าเช้าสามโมง และ มาโคเนื้ออย่างแล้วมื้อนั้นนะ พอดี เคยแจ้งกันนอนน้อยนึงตื่นมาเช้าพากันไปสวนหาอีกบ่เห็น เห็นแต่ห้อยมันแล้วก็ มันลงเดียวแล้วก็ปะมันนั่นนะมื้อนี้ขึ้นมาใหม่นะบางเทื่อมันยังไม่ทันเรียบร้อยทุกคนเลย เลยขึ้นมา สวนเบิ่งอีเธอนึงนะค่อยมากับต้นมื้อนี้นะ สองคนนอนอยู่ทับกรมขามนี่มันเคยมาแน่นอนนี่ก็พอแอฟทองเอ้ยแต่ ปีนี้ลองเบิ่งว่าสิคือแต่ก่อนบ่นะ พอดีขี่รถจักรขึ้นมามากะ ขี่พลคันป้าทางก็ธรรมดาอยู่ทุกคนเลย บ่ยากก็แต่ว่า คันรถ บี โอ เค ก็มีเป็นอามาแล้วทุกคนเลย ไปไปเบิ่งเดี๋ยว ตามเบิ่งเดี๋ยวสิมานเพิ่นแน่มารอบนี้ก็มานประมาณก็ ขึ้นกับวาสนาละ <laughs> ออกไปหากินก็ไปทางนี้ทุกคนเลย ไปเบิ่งบอนที่มันเคยดุดนี่ มีอันโซนต้นแถวๆนี้นะ โอ้นกขวาซะนี่ทุกคน นกขวาแล้วขี้กินนี่ โอ้ที่พ่อก็เห็นขี้มันในทาง มันแรงมาเยอะมันเคยนอนนี่ นั่นนี่ โอ้โอ้โอ้ พอดีเห็นขี้นกขวา มือแรงก่อน จึงเยิงบ้างนะ พอดีขาเลาะมา แต่ยินอยู่เสียงทุดทุดทุดน่าจะเป็นหมู เต็มไปหมดเลยทุกคน ดูโทมละ ทางห้อยหมูทางห้อยฟาน เต็มหมดกลางดง เอาก็ไม่ได้ทุกคนเลย ปนเดียวห้ามเอาอยู่ ขี้นกขวา เต็มไปหมดทุกคนเลย แม่นบ่หมูก็ยิงวานนี่บ่ เจ้าว่าแม่นอยู่จัง เดี๋ยวสิเลาะลงไปทางน้ำเบิ่งทุกคน เพิ่มพบ หมาเห่าทุกคน จะมาเพื่อ เห่าตัวหน้าพุ่นนะ เจ้าเห่าหมูที่เห่ายิงเมื่อวานนี้ มันนั่นอยู่ยัก เห่ามาซ้อนหาท่านฮอดอยู่ แต่ว่ามาเขา เห่าตัวหน้าพุ่นนะ หัน กระทึกนึงน้องสิ อ้าว พอดีเห็นห้อยมันทุกคน มันมุ่งหน้าลงเตอแคบบนนอนหมูนะ หมูนึงนะ จักตัวเลยเป็นตัวยา เอาเดี๋ยวห้าสิไปลัดเป็นข้างนั้นนะ โอ้ จักเสียงยังทุกคน หันเป็นตาย่านนะ เสียงยังยาทุกคนเดี๋ยวจอบมาบังก่อน เสียงนกทุกคนเลย ซ้ำไก่นี่ โอ้ตเป็นแต่พบหมูดีทุกคนเลย พบหมูพบฟานแถวนี้ คนมีคอยเฮานะ หกขนาด ไปจนไม่ได้ มันเป็นจังว่างจังว่างอยู่ฮะ มันหกทุกคนเลย บางบ่อน มีเห็นหมู สงสัยมันมีหมาพี่ อยู่กลาง อ้าวขำนะ เดี๋ยวเรากับบอลกันนะ โอ้จะไม่ซ้อนหาทุกคนเลย ดัดก็เห็น เห็นตัวเสกนกนะ อ๋อตัวทุกคนพอดีหามาฮอดดังไฟหากระติกนะตั้งลมตั้งฝนตั้งแห้ง โอ้ ก็จะ โต้งน้ำไว้กินน้ำ จ้ะ โต้งน้ำโต้งในก็ดังไฟหากระติกเอาว่าดังไฟติดก่อนทุกคนเลย เป็นเสือปลาโต ดังไฟเนี้ยเท่าไร ไฟนี้ พอดีดังหากระติกอันนี้ก็ ทางลมทางฝนมานะ โอ้ลึกเลย แต่ว่าว่าต้นยังท่านมานะ เดี๋ยวหาดังไฟเกมนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนนะ อ่ะ พอดีนึ่งข้าวท้าต้นนะทุกคนเลย นึ่งข้าวเลยนี่ อายขึ้นเลย ฝนตกมันแห้งเมื่อกี้นี่โอ้ตเป็นไปสนอยู่เซอร์ นี่เฮ็ดอันห้างพอได้ไว้เครื่องไว้ของทุกคนเลย นี่ อ่ะ พอได้แปะ ถ้วยโบงเซอร์ อ่ะมีแต่รอท่าเพิ่นมาเพิ่นแหละ สิได้เพิ่นเพิ่นกะ โอ้ฝนแห้งอีหลีพอดีคักเลยบ่อื่นสาวหอยมาให้ทุกคนเลย โอ้แขนค่อยจักพี่เลยถือทุกคนเลย เป็นมึนตุ่มโถมันเลย นึ่งข้าวสุกแล้วผัด
คนนั้นก็แห้งเลย
ปอตัว เบิ่งนี้อีนะนะเบิ่งนี้ก็ตุ่มใหญ่ๆหนู จังไม่ยั้งถือ
คุณก็บอกว่าหมูแล้วก็ตอนเนี่ยเจ้าเจ้าโหน
น่ะ อะไร
มัน
อ่า
โอ้
เพราะว่าหมูนะ
ไก่ พอแต่ห้อยมันดูด
พอดีแล้วหอยไม้มืออื่นน่ะเนาะ
เออผู้หมูหมูอยู่ผู้ ตรงที่เลาะใหญ่ผู้
เออ
อยู่ดงเตอนะฮันมันเว้นมันมืดก่อนมืดน้ำเว้นน้ำมูมันยังมืดอยู่
เออ
กี่เข็บครบจักกี่เข็บจักโง่จักกระเบาบ่จักหาเห็น ฝนตกยายิ่งใกล้แล้วก็
บ่ตะครบเนาะ
เห็นชวาดโมตกว่าเยื่องเห็นนั่นไม่ได้เบิ่งคิดดินไม่ได้เบิ่งนะยังจ้องจ้องก็ปุ๊บ เยื่องหาเบียเลยจักไปทั้งเลินครบแล้วกัน
ขี้เคฟแล้วนะขี้เคฟมาครบแล้วแลนหนีนี่ขี้เคฟเลย
คือมา
เออผ่านต้นโดนไปแล้ว
ก็เลือดออกบีบบีบเลือดออกนี่นี่มันครบ
เออ
เมื่อคืนนี่ก็ครบเมื่อคืนนี่นะ
<laughs> สอง
ที่เคฟน่ะก็ครบก้อยนี่นี่นะ
สองเธอละ
ฮะ
สองเธอละ
สองเธอละ
เอาทุกคน พอดีอันต้มน้ำโลไก่ก่อนนะแต่ว่ากระโตนี้ขั้นเป็นป้ามเป็นป้ามมาเลย นะตัวนี้ซ้ำสองนิ้วนี่นะเป็นป้ามนะ เพื่อเป็นเนี่ยนะ
ยานพามลืมกับพ่อยานมาผมมัด บึ้ม
ไม่เคยเป็นก็เป็น สงสัยขั้นค่ายเป็น
มันไปเอามานะเฮ้ยกำสูนเนาะ
พอดีไปต้นเพิ่นกะได้ไก่สองตัวนะเดี๋ยวกำลังต้มน้ำอยู่ ต้มน้ำพากันต้มไก่กินมื้อนี้นะ แซ่บแน่นอนผ่านต้นจัดเลย
และเบอร์มะขามก็คือชมกัน
เออ ไก่ก็ต้มใหญ่ธรรมดา
มันคลิปมันเป็นไม่ทางพักเนาะ พักแค่แต่มดก่อนเลย
อย่าอัดล่ะ
อย่าอัดอาคันนะอย่าอัดอ่ะมันคาด
ไปเมื่อล่ะ
อืม มันยังยังตันไม่ทันแล้ว
เอาพอดีไปต้นได้ไก่มาสองตัวแล้วกะพากันโละถอนขนใกล้สิแล้วเลยทุกคน พาต้นมานี่แล้ว ได้กินต้มไก่แล้วมันนี่นะ
ชมในซอยนะ ก้อยกับแซ่บ ต้มหนึ่งชดน้ำก่อนนี่เนาะ
ต้มเพิงนั่นก็เลยกินแล้วสองคน
โอ้ตรงไหนนี่
ไก่ก็ต้มใหญ่นึงโลด ชิ้นขาวไก่ป่านี่
ยามปีหน้าไปยิงไก่คักแรกเห็นแล้วมันยิง ตรงมาทางก็ออมมิดดานทั้งหมด
ทำก็อ่อง
อืม ทางลงทางก็ออมมัน
มี มีด่านมาแถวกัน
โอ้ เรดาร์เลย เรดาร์กว้างๆนึง ไปใกล้ก็หมเกตนะ โอ้ยามยิงไก่จะได้คักพอดีจานเว้าไก่ปักลายกัน แนวนะ
เลยบอกเฮาแต่เก้าสิเนาะ
หมู่หนึ่งเป็นเช้าชามชิปนะ
โอ้ หอยไหม้เลยมื้อเช้าน่ะ
ยันตกดิน
กระตกลิ้นเจอหากัดมุ้งอย่างเดียวได้ บ่
เฮาไป
บ่เลยเห็นมันเคยกัดแล้วไปโลด แม่นยงยงยงคือกินนี่
มีอยู่วงเก่าเหมือนกัน
เห็นอยู่หมุงเก่าหลายบ่อน ขาดสิมาน สองคนกับมัน จีตัวเพื่อตัวมันโลด
เด็กอันนี้แหละคุณน้ายังเอาขี้ขา
มันก็ได้ได้สีนะ
อืม
ฮะจีแล้วทุกคน
เฮ้ยเสียงเสียง
ฝนมาแล้วบัดนี้ ทั้งลมทั้งฝน เดี๋ยวค่อยสีโคไก่นี่ต้มกินก่อนบัดนี้ เอ๊ะมีแล้วซ้ำฝนมาแล้วต้นเอ้ย ต้องใส่สี โอ้โห
อืมให้ดังไพ่ให้ อันนี้ว่าเราปีนไว้นะ คิดหลายเนาะ
มันแค่นี้แล้วยามนี้
เอ็ดปีนดีเลย นี่ว่าหมู่นึงมันเป็นชาวสามสิบเนาะนี่หมู่ยามเลย
ผมเห็นหมูมันเห็น
ยามแรงเห็นลายนะ
ต้มเอากระเพิงนึงทุกคนเลย กระเพิงนึงอ่ะปิ้ง กับเครื่องในเนี่ย ต้มมันนี่ สองคนนึง พอดีพักแล้วกะกระเพิงนึงนะทุกคนกระเพิงในมัน ให้ผ่านต้นต้มเอาต้น จัดการเดี๋ยวล้างเหงล้างยางไว้ก่อนทุกคนเลย ให้ผ่านต้นต้ม ต้มไก่ใส่ใบมะขาม อยู่ป่าสุดยอดแล้วอาหารการกินนะ ตักต้มไก่ก่อนทุกคนเลย โอ้เพิ่นเสิร์ฟโหชิเคยนะ โคตรเลย อืม อ่ะโอเค ต้มไก่ แซ่บๆเลย แจ่วมะนาว
นะ
อ้าวชิมมึงดู
กินก็แซ่บบ่แล้วเยอะ
แม่นเค็มมาเสิร์ฟเกลือพุละโพง
แซ่บนะมันมีเข้มนะฝีมือบ่ทองนะ
อ่า เสือบงทุกคนเลย เคยบงเก็บมาตะบานเรียบร้อย
กินไม่ไหวยามมันเข้มกะ
กินไม่ไหวโลด
อืมพอดีแล้วว่ะเยอะ
เติมมัน
อืม พักแล้วเนาะ
เอามามาพ่อแม่พี่น้องหมดโต๊ะดินกินต้มไก่
กินของต้องดิน
อืม อืม อืม
เป็นมา
เฮ้ยเป็นยังไงน้อง
นี่สิเบอร์มาคา เติมส้มอยู่คักแล้วมีส้ม ว่าหามาป้อยมันส้มอยู่
ข้าวพ่อก็มีไงฮะนะ เขาก็พูดไม่ได้ไงนะสมนะ
ไปรีมืออื่นกับพี่อ่ะก้อยไก่นี่สิ
กินสมเยอะเลยเนาะ
เออ คักที่สุดยำโฮน
ไปเมื่อยเมื่อยเยอะเข้าไงเป็นสดๆให้เขาไปได้กินกาแฟนะ ไปกินกาแฟไปแห้งกันเต้
กินแต่เช้านี่ กินข้าวอีกกินกาแฟช่วงนึง นางมา เขาจะให้ นั่งกินข้าว ที่ค่ำแล้วก็มาพี่เลย
สบาย พอดีไก่ตัวตัวนึงกับเครื่องเลยนะปิ้งไว้นะทุกคนเลย ปิ้งสำลาไว้ เอาเดี๋ยวพักผ่อนก่อนบัดนี้ ตอนดึกๆพุ่นละจังออกไปหาการหาเยิงพอดีเฮาเฮามามื้อนี้นะ ทับอิดว่าสิมีสามคนนะ โปเกตนำ แต่ว่าเพิ่นคาเว แล้วก็เลยบ่ได้มาซ้ำว่ามาน้ำหลังว่ะมาน้ำหลังก็ มีเห็น คันมากก็ผู้เดียวเสือหยะเติบทุกคนเอ้ยบางบ่อนก็รถก็ได้ชุกเอานะ รถจักรนะพอดีมันติดกับโหเขาเจ้าเขาเจ้าไอ้โหจำทางโพดมันยังมีมองลี่ สุมเฮาก็ยังสู้เอาเดียวมา พอดีรถก็ไปเปลี่ยนสเตอร์มาใหม่ทุกคนแต่ว่าเสียงตาตาตาทางในพวกบัดยเมื่อจังไข่เบิ่งนะ เดี๋ยวบัดนี้ สิได้หาพักผ่อนได้ทุกคนตอนดึกๆพุ่นแหละค่อยจังออกไปหาการส่วนผ่านต้นนี้บ่รอดแล้วผ่านต้นนี่เพิ่นได้พักผ่อนแล้วบัดนี้ ความเขอขึ้นละไข่ขึ้นไข่ขึ้นเลย จักแม่นหยังครบเพิ่น แต่ก็ยังโชคดีนะเพิ่นยังหมานอยู่สองสองแต้มมื้อนี้นะ ไกลๆไว้ เอาเฮากะสิได้พักผ่อนก่อน เดี๋ยวจังลุยต่อนะพ่อแม่พี่น้อง เอาขอบมกขอบใจหลาย